สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับอยู่อยู่กันที่ช่องรวมรถนะครับผมวันนี้พามารับชมกับ Mercedes-Benz ครับคันนี้ครับเป็นตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สาม ครับถัดมาครับเป็นตัวล้อครับให้ดูตัวล้อเป็นล้อแท้ครับตัว amg เอส ที สาม มาแล้วดูสติกเกอร์ต่างๆตรงนี้นะครับ สังเกตดูครับเบาะนี่จะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยพับนะ นี่นะแล้วแอร์แยกซ้ายขวานะครับผมนี่ซ้ายขวา ไฟส่องข้างบนนะครับไฟส่องแผนที่ นี่นะ เนี่ยผมคันนี้ครับมาอยู่ประมาณแสนห้านี่หนึ่งห้าแปด ซึ่งเดียวติดนะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้ครับกับเจ้าตัว แดชบอร์ดครับของ ตัวเบนซ์นะครับผม สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับอยู่อยู่กันที่ช่องรวมรถนะครับผมวันนี้พามารับชมกับ Mercedes-Benz ครับคันนี้ครับเป็นตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สาม ครับตัว elegance นะ เครื่องรหัสตองหนึ่งครับหรือเขาเรียกกันว่าเบนซ์ตาถั่วนะครับผมนี่เดี๋ยวจะเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวพาไปดูกันคันนี้ครับ ไม่ประมาณแสนห้าครับราคาตั้งไว้ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับย้ำอีกที หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนี่นะดูรถได้ที่อ่อนนุชนะครับผมนี่รถพี่ชายฝากขายนะเดี๋ยวพามาดูกันนะครับผมเริ่มแต่ด้านหน้าเลยแล้วกัน นะครับในส่วนของด้านหน้าครับด้านหน้าเนี่ยจะมีตัวไฟครับนี่ที่เขาจะเรียกไฟตาถั่วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะ รวมถึงนี่ครับที่ฉีดกระจก แต่ที่ฉีดที่ฉีดโคมไฟหน้านะครับผมแล้วก็ด้านล่างจะมีไฟสปอตไลท์นะครับผมกระจังหน้า หน้าตาแบบนี้เลยสีโครเมียมครับรวมถึงตัวดาวลอยครับมีอยู่ครบ ถัดมาในส่วนของเส้นสายครับ ของฝากระโปรงนี่นะ ตัวช่องดักลมข้างบนนะครับผมเนี่ย รวมถึงด้านข้างครับนี่ให้ดูเส้นสายนิดนึง ค่อนข้างเรียบร้อยครับ ถัดมาครับเป็นตัวล้อครับให้ดูตัวล้อเป็นล้อแท้ครับตัว amg เอส ที สาม ขอบ สิบเจ็ด ครับมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับผม ต้องให้ดูกันไปครับ มาครับมาต่อกันในส่วนของกระจกมองข้างครับกระจกมองข้างนี่มีไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นพับไฟฟ้านะครับผมปรับไฟฟ้าด้วย นะตัวนี้นี่ดูเส้นสายสักนิดนึงครับ รถบ้านเดิมๆนะครับนี่รถพี่ชายฝากขาย ขอเปิดดูด้านในสักนิดนึงครับ นี่ครับในส่วนของด้านในนะ หน้าตาประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไล่เรียงไปเลยกันครับตั้งแต่แผงประตูครับ แผงประตูครับเนี่ยเดิมๆตัวนี้มีทิมลายไม้ นี่ครับผม นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะตัว trim ลายไม้ ตัวกระจกครับเอ่อไอตัวเบาะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมนี่นะ ปรับแบบนี้เลยสองจุดนะครับถ้าเวลาดึง เลื่อนเลื่อนหน้าหรือถอยหลังเนี่ยจะเป็นตัวดึงตรงนี้แทน นี่นะครับผมโอเคไปตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะให้ดูเบื้องต้นแบบนี้ก่อนเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันถัดมาครับดูในส่วนของประตูบานที่สองครับ เนี่ยผม หน้าตาแบบนี้ครับสวยๆเดิมๆครับตัวผ้าตึงๆครับนี่เรียบร้อยแล้วดู trim ลายไม้ครับสวยๆนะ แผงด้านในครับ ตัวเบาะต่างๆครับนี่ให้ดูนะครับสะอาดสะอาดนะเรียบร้อยไม่มีขาดไม่มีย่นเลย ตึงๆนะครับผมเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยครับ อ่าแล้วดูสติกเกอร์ต่างๆยังมีนะอันนี้รถบ้านเดิมๆให้ดูกันนะครับผม ส่วน fitment ล้อด้านหลังสักนิดนึงครับนี่ให้ดู นี่นะ amg ที่สามครับที่บอกไว้ ถัดมาครับมาดูในส่วนของด้านหลังครับ ตัวไฟท้ายครับ สะอาดสะอาดหน่อยสวยๆนี่ครับผม รวมถึงนี่ ด้านหลังเขาจะมีเซ็นเซอร์มาให้สองตัว นี่ครับ มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหลังสองตัวครับผม ตัวนี้ครับตัว นี่ให้ดูเต็มๆครับด้านหลังอีกทีหนึ่ง หน้าตาแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเปิดดูด้านในสักนิดนึงครับ ตัวนี้มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะ นี่นะมีกล้องหลังมา ติดตั้งเพิ่มมา ดูภายในครับด้านหลัง ในส่วนของภายในนี่หน้าตาแบบนี้ครับ ค่อนข้างเรียบร้อยครับอันนี้มียังมีของใช้อยู่ด้วยนะ ดูตัวผ้ากำมะหยี่ภายในต่างๆครับค่อนข้างเรียบร้อยครับสวยๆเลย ตัวนี้แล้วก็ให้ดูในส่วนของโครงสร้างครับนี่ โครงสร้างหลังข้างหลังคานหลัง เดิมๆตัวเพจสติ๊กเกอร์ นี่นะมีนะ คันนี้ครับเดี๋ยวลองเปิดดูสักนิดหนึ่ง นี่ล้อแม่แรงยางอะไหล่ มีนะครับผม ไปโอเค ไปเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของด้านหลัง มาดูก็เอ่อ ตัวแผงประตูครับฝั่งหนึ่งแผงประตูจะเปิดให้ครบสี่บานนะครับผมเดี๋ยวนี้ขอไล่ไล่เรียงไปนี่ตัวแผงประตูครับค่อนข้างเรียบร้อยดีลายไม้เลยสวยๆมองเห็นชัดเจนครับ ดูภายในภายใน นี่ครับ สวยๆเลยนะตัวเบาะ นี่นะตัวเบาะครับสวยๆเลยส่วนกระเป๋าจิงโจ้ด้านด้านหลังครับ เนี่ยเรียบร้อยเรียบร้อยครับตัวนี้มีแอร์หลัง นะครับผม นี่ ที่วางแก้ว นะครับผมเนี่ยที่วางแก้วนะ นี่ใช้กดกระเด้งแบบนี้ ไปทีนี้ปลาแข็งก็ที่วางแก้วด้วย เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของ ด้านหน้าสักนิดนึง เนี่ยให้ดูฝากระโปรงด้านเอ่อแผงประตูด้านหน้าครับนี่นะ ตัวนี้แอร์แบ็กรอบคันแล้วครับผมถัดมาครับ นี่อันนี้ให้ดูตัวเพจ นี่นะมีตะขับเพจ Mercedes-Benz ไล่เรียงดูกันนะครับผม ให้ดูในส่วนของภายในด้วย ตัวเบาะครับตึงๆนะ สวยๆครับ สังเกตดูครับเบาะนี่จะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยพับนะ ปุ่งปีกเรียงดีอยู่นี่ครับตัว เพจสติ๊กเกอร์ต่างๆนะนี่นะ การดูแลเติมลมอะไรพวกนี้ ก็เข้า service อยู่ ถัดมาครับ ในส่วนภายในครับ ให้ดูกันก่อนเนี่ย <coughs> สำหรับตัวเบนซ์นะครับผม ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟนะครับอยู่ด้านขวานะเบรกมือจะเป็นตัวดึงตัวนี้ เนี่ย นี่ครับตัวกระจกอะไรต่างๆครับปุ่มปรับอยู่ด้านนี้ดูเลย ตัวแผงหน้าจอแดชบอร์ดนะครับผมหน้าตาแบบนี้นะ รวมถึงนี้ครับช่องแอร์ด้านหน้านี้ให้ดูกันก่อน ตัวนี้เปลี่ยนเป็นจอ Android ให้แล้ว นะครับผมหัวเกียร์เกียร์ออโต้นี่นะและแอร์แยกซ้ายขวานะครับผมนี่ซ้ายขวา ในการปรับอะไรต่างๆครับ ตัวเก็บของเรียบร้อยดีนะ ตัวไฟส่องข้างบนนะครับผมไฟส่องแผนที่ นี่นะ ติดใช้งานได้ นะครับผมแล้วดูช่องเก็บของ ที่จุดบุหรี่อะไรมีครบนะครับ ตัวนี้เอ่อตัวพักแขนครับเปิดสองชั้นนะ ชั้นหนึ่ง อ่าชั้นสอง นะครับผม ตัวนี้เรียบร้อยดีตัว belt ตัวอะไรต่างๆเรียบร้อยครับมาดูแผงหลังคาด้านบน ผ้าตึงๆนะไม่มีขาดไม่มีย่นครับ ตัวนี้ค่อนข้างเรียบร้อยเลยเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องดูสักนิดหนึ่ง ผมหากุญแจก่อนนะ แป๊บหนึ่ง อ้าวกุญแจไปไหนวะ ครับ มาครับมาต่อกันครับอ่ะเจอกุญแจเรียบร้อยแล้วอาจจะให้ดูกุญแจก่อนครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจน้ำเต้านะ ผมหน้าตาแบบนี้นะใครที่เคยเล่นเบนซ์อยู่ก็น่าจะรู้จักกันอยู่ครับ ลองสตาร์ทดูกัน เนี่ยผมคันนี้ครับมาอยู่ประมาณแสนห้าเนี่ยหนึ่งห้าแปด ซึ่งเดียวติดนะครับผมเนี่ยหน้าตาแบบนี้ครับกับเจ้าตัว แดชบอร์ดครับของ ตัวเบนซ์นะครับผม เนี่ยดูรอบเครื่องเดินนิ่งๆนะ สังเกตดูนะครับผม ตัวแอร์ตัวอะไรนะครับทำงานปกติ นี่มีตัวบอกอุณหภูมินะแอร์นี่เห็นไหม วันนี้อากาศดีนิดนึงครับ นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับเรียบร้อยตัวเลขไมล์เมื่อกี้ให้ดูกันไปแล้ว มาครับเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของ ห้องเครื่องทั้งนิดนึง นี่ครับ ให้ดูในส่วนของห้องเครื่อง ตัวนี้ครับเป็นเครื่องรหัสตองหนึ่งครับนี่ครับหน้าตาแบบนี้ให้ดูก่อน ด้านบนฝากระโปรงครับนี่ให้ดูความเรียบร้อย นี่ครับหน้าตาแบบนี้นะ ด้านล่างครับ ซองต่างไล่ดูกันมา ตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆเนี่ยยังพอมีอยู่ นี่นะ ไปเรียงกันไปให้ดูครับดูกันครบๆครับตัวเบ้าโช้คสวยๆนะ เครื่องเดินนิ่งๆครับแบบนี้ครับ ใครที่สนใจครับหรือมองหาอยู่ครับนี่ฝากไว้เลยกับเจ้าตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สาม ครับตัวนี้ครับ นี่นะ ตัวนี้ครับฝากไว้เลย ใครครับมองหาอยู่ครับตัวนี้ครับไมล์แสนห้าครับ ไมล์หนึ่งเอ่อหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน ราคาตั้งไว้หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมนี่ใครสนใจครับติดต่อมาได้เลยที่ศูนย์แปดสามห้าสี่หกสองแปดเจ็ดศูนย์ครับเจี๊ยบนะครับ คันนี้ดูรถได้ที่อ่อนนุชนะรถพี่ชายฝากขายนะครับผมนี่ หน้าตาแบบนี้ครับแสนกว่าได้ขับเบนซ์แล้ว นี่ใครที่กำลังมองหาอยู่ครับ ไม่อยากให้พลาดกันสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมและการติดตามครับ เช่นเคยครับกดติดตามกันไว้นะเดี๋ยวถ้ามีรถอะไรดีๆเดี๋ยวเราจะมานำเสนอเรื่อยๆครับ รถบ้านรถเต็นท์รถเพื่อนรถพี่รถใครก็ไม่รู้ครับฝากกันไปก็ว่ากันไป นะครับผมนี่สำหรับคลิปนี้ครับก็จะเป็นประมาณนี้ นะใครสนใจหารถช่วงปีใหม่ครับมาได้เลย นะก่อนปีใหม่นะรีบๆมาเลยครับเดี๋ยวพี่เขามีราคาพิเศษให้ นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ